ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคมวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ เสาร์นี้ไม่มีฟุตบอล รายการใดๆให้ดูเลยนะครับ กวาดตาไปดู โปรแกรมการแข่งขัน ไม่มีอ่ะ pre-season อย่างเป็นทางการก็เริ่มสัปดาห์หน้านะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะ โอ้นะ ช่วงนี้ก็ คึกคักจริงๆนะครับ ต้องไม่เว้นแม้กระทั่งเพื่อนรักนะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สุดท้ายก็ได้ ไรอัน เอ็มเบอร์โม นะครับ ไรอันนะ จริงๆมันมีตัว บี ข้างใน แต่ว่า แหม ทำไมก็ออกเสียง ไรอัน ไรอัน ไร จริง ไรอัน <laughs> เจ้าเถอะ เอ็มเบอร์โม เอ็มเบอร์โม เอ็มโบ เดี๋ยว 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 รอฟังเขาเปิดตัวแล้วก็พูด เอ่ยชื่อตัวเอง ไม่รู้เขาจะเอ่ยชื่อตัวเองหรือเปล่านะ แต่ว่าเอาเราฟังจาก สื่อ ในบ้านเขาเนี่ย เขาออกเสียงกันยังไง เพราะว่า เอ็มเบอร์โม เองก็ ถือว่าเป็น ความหวังแหละของ แฟนปีศาจแดงนะครับ ที่จะมาช่วย เสริม เรียกว่าความ ดุดันในในแผงกองหน้านะครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่ โอ้โห ยิงประตูกันน้อย มันยิงประตูกันน้อยนะ นอกจากจะอันดับอยู่ อันดับ สิบห้า ของตารางแล้ว ประตูที่ยิงได้ก็ยังน้อยอยู่ ถึง ห้าสิบ ประตูหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ทั้งทีมนะครับ ทั้งทีม อืม ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะครับ มันอาจจะเป็น เป็นเพราะอะไร เออ เป็นเพราะอะไร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วถึงตรงถึงยิงประตูได้น้อย เอาล่ะ อาการ อ่ะ อ่า ก็เรียกว่า อาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่น ในแผงกองหน้านะครับ ก็อาจจะมีส่วน ทำให้ พลังในการ ทำประตูนะครับ โอกาสในการทำประตูก็ น้อยลงนะครับ ตัวตายตัวแทนก็อาจจะยังไม่สามารถ สร้าง ผลงานได้ ในมาตรฐานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เคยเป็นนะครับ เออ หลายคนถูกยืมตัวไปด้วยนะครับ อืม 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 หลายตำแหน่งถูกยืมตัวไป เล่นใน ลีกต่างๆ ทั้งในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ลีกใน ยุโรปนะครับ นาโปลี ใช่ไหม อืม ใช่ เพราะฉะนั้นการมาของ เอ็มเบอโม เนี่ย น่าจะ ช่วยนะ ช่วยให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันตราย ขึ้นกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาค่อนข้างแน่นอนนะครับก็ยินดีกับ เด็กผีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแหม เงียบ มานานนะครับหลังจากได้คุณย่ามานะครับก็เอ็มโบโมโอ้นี่กองกองกองหน้าทั้งทั้งคู่เลยนะครับ ซ้ายขวาโอ้ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้อย่าเพิ่งกาชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจาก ทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วน ลิเวอร์พูลนี่โอ้โหไม่แผ่วจริงๆนะครับข่าวว่าจะได้เอคิติเก้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ เปิดตัว Here we go อย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง ซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ จะวันไหนเท่านั้นแหละนะครับถึงกระนั้นถึงได้ อิกิเตเก้มาแล้วนะครับ ข่าวว่าลิเวอร์พูลก็ยัง มองหา ผู้เล่นแนวรุกนะครับ เพื่อจะมาเสริมทีม ในฤดูกาลหน้าและก็ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการทำทีมในระยะยาวอเล็กซานเดอร์ อิซักคง คงเป็นไปได้ยากแล้วล่ะนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็คง ไม่ปล่อย อิซักออกมาหรอกนะครับ โรดริโก้ ชื่อของโรดริโก้ตอนนี้ ถูกพูดถึงถี่ขึ้นนะครับ ความเป็นไปได้ มีอ่ามีเรียกว่าอย่างนั้นละกันนะครับเพราะว่า เรอัลมาดริดนะครับ ก็คืออีกสโมสรหนึ่งที่ลิเวอร์พูล ทำธุรกิจ การเป็นประจำนะครับ <laughs> ไม่ต้องถามล่าสุดนี่ก็กรณีของเทรนต์แหละนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจา ผู้เล่น แลกเหมือนกับกึ่งกึ่งแลกเปลี่ยนแล้วกันนะและกองหน้าของ เรอัลมาดริดเนี่ย โรดริโก้สอดแทรกยากนะครับ เอ็มบัปเป้มานี่โรดริโก้สอดแทรกยากเพราะฉะนั้น ก็คง อาจจะต้องมองหาโอกาส ที่มากกว่าดีกว่านะครับ และลิเวอร์พูลก็ มีข่าวว่า อยากจะได้ โรดริโก้มา เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับเล็งไว้นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาด ลุยส์ ดิอาซ อาจจะขอ ย้าย ไม่ว่าจะฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลหน้าก็ตามนะครับ ไม่ช้าไม่นานวันนั้นก็คงจะมาถึงนะดีอาร์สนี่อายุมากแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้ว ใกล้ใกล้ สามสิบ แล้วนะครับ โรดิโก้นี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เท่านั้นเองอ่า ก็เหมือนกับ ในรายของ เอคิติเก้นี่แหละนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะได้โรดิโก้มาหรือเปล่านะครับ แผงกองหลัง บาเยิร์นมิวนิก เปเช หรือเปล่านะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้ก็ ก็คงต้องเริ่มมองหา ดีลที่ดีที่สุดสำหรับช่วงท้าย อาชีพนักเตะนะครับ นั่นทำให้ลิเวอร์พูลเองก็ต้องมองหา ตัวตายตัวแทนนะครับ มาร์คเกฮีก็ถูก ลิเวอร์พูลเล็งว่า น่าจะ เป็น ตัวแทนที่ดี สำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับในแผงกองหลัง เผลอๆอาจจะต้องมายืนระยะ เผื่อ ลากยาว เฟอร์จิลฟานได กระทั่ง แอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับ ซึ่งก็ อยู่ในช่วงท้ายของอาชีพแล้วนะครับอายุมากแล้ว สามสิบ บวกบวกแล้ว พลังหนุ่ม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เซ็นสัญญากันยาวๆห้าปีหกปี เพื่อ วางรากฐานความสำเร็จ ในนามของ อาร์เนอร์ ชล็อต ก็เป็นปีที่ ลิเวอร์พูลขยับ ตัวค่อนข้างแรงนะครับเรียกว่า Great Leap เลยนะครับ <laughs> ก้าวกระโดดเลย ในการเสริม ทัพเสริมทีมผู้เล่น ผู้เล่นหลักยังอยู่กัน เกือบครบนะครับ แต่ สำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้มองความสำเร็จในระยะยาวด้วยก็ติดตามนะครับ Here we go เมื่อไหร่ก็ มาอัปเดตเล่าสู่กันฟัง สุดสัปดาห์นะครับ มีสุขทุกคน สวัสดีครับ